นี่ผมจะกินให้ดูนะ กรอบมาก นี่นะครับว่าที่บ้านของคุณกรอบเท่านี้เลยนะครับ อืมไปกุด อร่อย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง chin studio นะครับ แล้ววันนี้ผมว่าจะมา พาทุกคนไปเก็บฝรั่ง ซึ่งฝรั่งของผมเนี่ยปลอดสารพิษมาก ไม่ใช้ทั้งยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ทั้งยาเร่งโตแบบปุ๋ยเคมีนะครับ ผมนี่แนวอินทรีย์นะครับ โอเค เราจะไปเริ่มตัดกันเลย วันนี้ผมพานกน้อยของผมมาด้วยชื่อว่าแก๊กแก๊ก แก๊กแก๊กทักทายท่านผู้ชมหน่อยสิ แก๊กแก๊ก ช่างเถอะครับ ช่างเถอะครับ ไปกันเลย โอเค โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฝรั่งพันธุ์หงเป่าซือนะครับ เป็นฝรั่งที่มีด้านในมีสีแดง แต่ตอนนี้มันยังไม่สุกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับ เอา แจ๊แจ๊ที่ไหน แจ๊ อย่ามัวแต่กินสิ โอเคครับ เราไปด้านหลังตรงที่เราจะไปเก็บเกี่ยวนั่นเลยนะครับ ไปเลยครับ let's go ตรงนี้ก็เป็นตรงที่เราจะมาเก็บเกี่ยวนะครับ ตรงนี้ก็ใหญ่มากแต่แต่ตอนนี้ผมต้องรีบถ่ายหน่อยครับ มันมียุง ว้าว ดูนี่สิครับ ลูกเหมาะมาก โอเคเลย ใส่เลย รีบอีกลูกหนึ่งครับ อ่า เพราะว่าอันนี้ดีกว่านะครับ
ได้แล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้ห้าลูกแล้วครับกลับบ้านกัน
ผู้ชมดูฝรั่งที่ผมเก็บมานะครับ ดูนี่สิครับมันใหญ่มากๆเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยนะครับ ฝรั่งบ้านคุณใครใหญ่กว่านี้ไหมครับถ้าใหญ่คอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคครับเราไปล้างกันนะครับแล้วผมจะมาชิมให้ดูว่ามันอร่อยแค่ไหนโอเคครับผมก็ล้างหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ หั่นใส่จานได้เลยนะครับเริ่มจากการปอกหัวนี่ออกก่อน ไอ้เหนียวยากจัง นี่การปอกฝรั่งครั้งแรกเลยนะครับผมไม่รู้ว่าทำยังไง ไอ้ ไอ้ โอเคครับผมเพื่อจะสับ ง้าง ได้มาหนึ่งอันแล้ว ชิ้นใหญ่สุดๆเลย โอ้ย แล้วก็สับ ง้าง สับ ง้างง้างเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ไม่เป็นการเสียเวลา ทีนี้คำตัวถูก เวอร์ โอเคผมจะกินให้ดูนะ อ่ะ กรอบมาก นี่รู้ไหมครับว่าที่บ้านของคุณกรอบเท่านี้ไหมนะครับ อืม very good อืม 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 นี่นะครับกรอบหวาน อร่อยมากเมื่อกี้ผมกินจนหยุดไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อร่อยมากผมกินหยุดไม่ได้เลยนะครับ แถมของผมกรอบมาก ฝรั่งบ้านผมอร่อยมากครับกรอบหวานไม่มีสารพิษถ้าพันธุ์หงเป่าซื้อออกผมก็จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า พันธุ์นี้ครับกับหงเป่าซื้ออันไหนมันแตกต่างกว่ากันท่านผู้ชมจำวิดีโอนี้ และถ้าหงเป่าซื้อออกท่านผู้ชมมาดูก็ได้ว่ามันแตกต่างกันเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอ้าว